สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โอเค อยากให้มาฟังเรื่องของการเล่านิทานปากเปล่านะคะ โดยไม่ต้องมีสื่ออุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น มีแต่ตัวเรานะคะ จริงๆแล้วอยากจะลุกขึ้นยืนเล่า แต่ขออนุญาตนั่งแล้วกัน เพราะว่าด้วยเรื่องของตัวจอ เรื่องของ ระยะห่าง ระยะใกล้ มันมีผลกับการ ทำท่าทาง เอาไปเซิร์ฟๆก่อนแล้วกันนะคะ ลองนั่งฟังเฉยๆ เรื่องยายเช้าหัวเราะเสียงดัง <laughs> ขอทิ้งภาพหน้าจอนี้ไว้ เอาล่ะค่ะ เขาบอกว่าในเช้าวันหนึ่งได้มี กลุ่มของ เพื่อนๆยายเช้ามานั่งกินกาแฟจิบกันไปคุยกันไปอย่างสนุกสนาน ขณะที่กำลังคุยอย่างสนุกสนานนั่นเอง ยายเช้าก็เผลอหัวเราะอ้าปากกว้างเลย <laughs> ยายเช้า รู้ตัวว่า มีตัวอะไรตกเข้าไปในท้องของยายเช้า แต่ยายเช้าไม่กล้าบอกเพื่อน เพราะว่า เจ้าตัวนั้นน่ะ มันลงไปในท้องของยายเช้า เพราะยายเช้ากลัวเพื่อนจะหาว่าหัวเราะเสียงดัง แล้วไม่มีมารยาทนั่นเอง ในขณะที่เจ้าตัวตั๊กแตนที่มันลงไปอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าก็ปวดท้อง โอ๊ยโอ๊ย เพราะ เจ้าตั๊กแตนมันไม่ตาย แต่มันดิ้นกระดุกกระดิกกระดก กระแดก อยู่ในท้องของยายเช้านั่นเอง
โอ้ยแล้วจะทำยังไงดีล่ะนี่ฉันปวดท้องไปหมดแล้ว
ยายเมียนที่นั่งอยู่ข้างๆยายเช้า
อ้าวเช้าเอ็งเป็นอะไรหรือ โอ้เมื่อกี้ข้าอายสิหัวเราะเสียงดังตั๊กแตนมันเข้าไปอยู่ในท้องข้า ข้าก็เลยหุบปากแล้วกลืนมันลงไปข้าคิดว่ามันจะตายมันยังไม่ตายอ่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ แกไปหา นกสิแกกลืนนกเข้าไปนกมันจะได้ไปไล่กัดเจ้าตัวตั๊กแตนเลย
โอ้ดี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 นะโอ้
ว่าแล้วยายเช้าก็กลืนนกเข้าไปในท้อง อุ้ย เพราะว่านกมันไปอยู่ในท้องของยายเช้าแล้วมันไม่ได้กัด ตั๊กแตน เพราะนั้นตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นกระดุกกระดิก กระดกกระเดกอยู่ในท้องของยายเช้านั่นเอง
แล้วข้าจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยข้าปวดท้องจริงๆเลย โอ้เอาอย่างนี้สิถ้านกมันไม่ไปกัดงั้นไปหาเจ้าแมวดีไหม ให้แมวมันไปไล่กัดนกนกไปไล่จิกตั๊กแตนเดี๋ยวมันก็ตายไปเองแหละโอ้เป็นความคิดที่ดีนะ แล้วจะเอาแมวที่ไหนล่ะนั่นไงอ๋อ
ยายเช้าก็หยิบเจ้าแมวค่อยๆกลืนเข้าไป โอ้ย แต่ในขณะนั้นเจ้าแมวก็ไม่ทำอะไรเลยแมวไม่ไปไล่กัดนกนกไม่ไปไล่จิกตั๊กแตนตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นกระดุกกระดิกกระดก กระเดกอยู่ในท้องของยายเช้า
โอ้ยข้าปวดจริงๆเลยไม่ไหวแล้วโอ้ โห ถ้าแมว
มันไม่ไปกัดนกไม่ไปไล่จิกตั๊กแตนงั้นเอาหมาไหม
หมามัน น่าจะกลืนหมาเข้าไปเพื่อให้มันไปไล่กัดแมวแมวไปไล่กัดนกนกจะได้ไปไล่จิกตั๊กแตน โอ้เป็นความคิดที่ดีๆไปเอาหมามาสิหมาอยู่ไหนล่ะ
ว่าแล้วยายเช้าก็ไปเอาหมาเข้ามากลืนเข้าไปในท้อง ในขณะที่หมาเข้าไปอยู่ในท้องของยายเช้า หมาก็ไม่ไปไล่จิกไม่ไปไล่กัดแมวแมวไม่ไปไล่กัดนกและนกก็ยังคงไม่ไปไล่จิกตั๊กแตนฉะนั้นเจ้าตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นกระดุกกระดิก กระดก กระเดกอยู่ในท้องของยายเช้านั่นเอง
โอ้ยข้าปวดท้องเหลือเกินไม่ไหวแล้วโอ้ยเช้าเอ้ยเอ็งทำไม ไม่ไปเอาเสือล่ะกินเสือกลืนมันลงไปให้มันไปไล่เหยียบหมาหมาไปไล่กัดแมวแมวไปไล่กัดนกแล้วนกก็จะได้ไปจิกตั๊กแตนไง เออไปเอามาที่เสือมันอยู่ที่ไหนฮะ
ว่าแล้วยายเช้าก็เอาเสือเข้ามาตัวใหญ่บ้อมเลย
อาปากกว้างสุดฤทธิ์
เมื่อเสือไปอยู่ในท้องของยายเช้า เสือมันก็ไม่ไปไล่ เหยียบหมาหมาไม่ไปไล่กัดแมวแมวไม่ไปไล่กัดนกและนกก็ไม่ไปไล่จิกตั๊กแตนเพราะฉะนั้นตั๊กแตนก็ยังคงดิ้นกระดุก กระดิกกระดก กระเดกอยู่ในท้องของยายเช้านั่นเอง
ข้าทนจะไม่ไหวแล้วเช้าเอ้ยตัวนี้แหละแน่นอนกว่า จับมันมาเลยนะกลืนเข้าไปมันจะไปไล่เหยียบ เจ้าหมาหมาไปไล่เหยียบ โอ้มันจะไปไล่เหยียบเสือเสือมันก็จะไปไล่เหยียบหมาหมาก็จะไปไล่จิกแมวแมวก็ไปไล่กัดนกแล้วนกมันก็จะไปไล่จิกตั๊กแตนจนได้เลยข้าเชื่อฉะนั้นตัวอะไรล่ะ ก็ช้างไงล่ะ ไปเอามาเลย
ว่าแล้วทั้งหมดก็ชวนกันไปจับช้างมาให้ยายเช้ากลืนเข้าไปในท้อง
อะเอออะออูอู โอ้ย โอ้ย ข้าแน่นไปหมดเลยอะ แต่ทำไมตั๊กแตนมันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของข้าอยู่เลยอะ
ขณะที่ยายเช้ากำลังแน่นและหายใจไม่ออก ยายเช้าก็สะอึกขึ้นมาอึก อึก พวกเพื่อนๆของยายเช้าจึงให้ยายเช้าดื่มน้ำเข้าไปเพื่อจะได้หายสะอึกขณะที่ยายเช้าดื่มน้ำเข้าไปแก้วแล้วแก้วเล่า จนครบ10แก้ว น้ำก็เข้าไปท่วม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 ไปถึงคอของยายเช้าขณะที่น้ำท่วมคอ สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในท้องของยายเช้าอยู่ได้ไหม ไม่ได้เจ้าช้างอยู่ไม่ได้เจ้าช้างก็ค่อยๆออกมา เสืออยู่ได้ไหมไม่ได้เสือก็ค่อยๆออกมา หมาอยู่ได้ไหมหมาอยู่ในท้องยายช้างไม่ได้ก็ค่อยๆไหลออกมาจากคอยายช้าง แมวอยู่ได้ไหมแมวก็อยู่ไม่ได้จึงค่อยๆออกมาจากคอของยายช้าง ตั๊กแตนล่ะตั๊กแตนก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันตั๊กแตนจึงค่อยๆบินออกมาจากปากของยายเช้าแอ โอ้ ยายเช้ารีบปิดปาก และไม่กล้าหัวเราะอีกเลยตั้งแต่นั้นมา ยายเช้าจะหัวเราะทีไรก็จะเอามือปิดปากทุกครั้งเลย เมื่อยายเช้าเอามือปิดปาก ตั๊กแตนหรือสัตว์ต่างๆก็ไม่สามารถเข้าปากของยายเช้าได้อีกเลย จบแล้วค่ะ จากนิทานเรื่องนี้ จะเห็นได้ว่า ช่วยสอนเรื่องอะไรให้กับเด็กๆคะ ลองคิดดูสิ โอเค ได้หลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ ประเด็นที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องมารยาทในการหัวเราะใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆจะหัวเราะเด็กๆควรต้องเอามือ ปิดปากนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเรื่องของการเล่านิทานปากเปล่านะคะ เราสามารถใช้เทคนิคอะไรประกอบได้เด็กๆลองคิดนักศึกษาลองคิดซิ โอเค สิ่งที่ต้องคำนึงเลยในการเล่าปากเปล่าน้ำเสียง สังเกตไหมคะ ที่ผู้เล่าพยายามใช้น้ำเสียงที่หลากหลาย เพื่อให้เกิดความ กระตุ้นความสนใจ เพราะเราไม่มีสื่ออื่น เราใช้ตัวเราเป็นสื่อ เพราะนั้นตัวเราจะต้องมีน้ำเสียงที่เสียงดังชัดเจน แล้วก็แยกแยะตัวละครให้ได้พอเห็นภาพบ้างนะคะ เสื้อผ้าท่าทาง ที่สวมใส่ต้องสบายสบายทะมัดทะแมง พร้อมที่จะยกมือยกแขน อึบอึบอึบได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็สำคัญ ท่าทางทำให้เหมาะสมกับตัวละคร หรือตามเนื้อเรื่องนั้นๆ การใช้สายตานะคะ การใช้สายตาขณะที่เราเล่า อย่าละทิ้งผู้ชมหรือผู้ฟังนะคะ การสร้างสถานการณ์ เช่น เช้าวันหนึ่ง ใช่ไหมคะ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ยายเช้ากำลังคุยกับเพื่อนนะคะ การบรรยายต่างๆ การเล่าได้ต่อเนื่องไม่สะดุด นั่นหมายความว่าต้องมีการเตรียมตัวอ่านเรื่อง มีพล็อตเรื่องอยู่ในหัวนะคะ แล้วคิดว่าเราจะทำท่าทางอิริยาบถอย่างไรในช่วงใดนะคะ เอาละค่ะ มาสู่กิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เรา สามารถที่จะฝึกเสียงเล็กเสียงน้อย บางคนทำไม่เป็นไม่เป็นไร ทำได้เท่าไหร่ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะ แล้วก็มันฝึกได้ เอาละค่ะ แบ่ง 5 กลุ่มนะคะ ฝึกทำน้ำเสียงต่างๆ เช่น ในแต่ละกลุ่มนั้นนะคะ ทั้ง 5 กลุ่ม อาจจะต้องมีเสียง อาจจะเป็น
คนแก่ แก่ชาย แก่หญิง
แก่มากแก่น้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะ ยายก็จะมาเล่านิทานให้พวกเอ็งฟัง เอ็งอยากจะฟังไหมล่ะ
เสียงผู้หญิงอาจจะเสียงแหลมๆหน่อย ถ้าเสียงคนแก่ชาย ก็อาจจะให้ทุ้มลง
โอ้ วันนี้ตาก็มีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้หลานๆฟัง ใครอยากจะฟังบ้างล่ะ
เป็นไงล่ะ ถ้าแก่มากเลย ป่วยละ
เออยายก็ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรง หลานจะเอาอะไรเหรอ
นะคะ ในขณะเดียวกันเสียงคนแก่สามารถเชื่อมโยงมาเป็นแม่มดได้ เราใส่ดีกรีของความเป็นแม่มด เช่น แม่มดมีเอกลักษณ์อะไรคะ หัวเราะใช่ไหมคะ เอาหัวเราะนำเลย
วันนี้ ข้าได้มาเยี่ยมเยียนเมืองมนุษย์ มันช่างมีความสุขจริงๆเลย
เป็นไงคะ <laughs> แม่มดชายแม่มดหญิงก็เสียงแหลมเสียงทุ้มทำไป สำหรับเด็กง่ายมากเลยสำหรับอาจารย์เนี่ยอายุ50สามารถทำเสียงเด็กๆได้ สวัสดีครับ วันนี้ ผมอยากจะไปเที่ยวในป่า จะชวนใครนะไปเป็นเพื่อนผมได้บ้าง โอเคเลย เย้คุณแม่ไปกับผมใช่ไหมครับคุณพ่อไปไหมครับ ถ้าเป็นเสียงเด็กชายถ้าเป็นเสียงเด็กหญิงก็สวัสดีค่ะวันนี้หนูน้องฟ้าใส อยากจะไปเที่ยวในป่าคุณแม่ไปกับฟ้าใสไหมคะ อาจจะมีความ บุคลิกตัวละครนะคะแล้วก็มาใส่น้ำเสียงลงไป ตัวนี้เลยค่ะนางฟ้าง่ายมากเลยเพราะเราเป็นตัวเองใช่ไหมคะ วันนี้พี่นางฟ้าได้มาเยือนบนโลกมนุษย์ พี่นางฟ้ารู้สึกดีใจ ที่ได้พบแต่เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย เสียงโจร โจรห้าวโจรติดอ่างโจรอะไรอ้าวลองใส่เข้าไป <laughs> ชิชะวันนี้เจ้าบังอาจเข้ามาเยี่ยมในรังโจรของข้าหรือยังไง เสียงคนจีนเสียงคนพม่าเสียงคนกะเหรี่ยงหรือคนติดอ่าง เอา ได้ไหม ไป กัน หรือคนเสียงเหน่อก็จะเป็นเหน่อราชบุรีเหน่อสุพรรณเหน่อ แล้วแต่ท้องถิ่น ไปไหนกันดีจ้าละวันนี้โห แม่คุณจะไปก็ไม่บอกไม่ชวนไม่บอกไม่กล่าวกันแบบนี้ไม่ได้เตรียมตัวเลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นลองนะคะให้เวลาฝึกทำน้ำเสียงต่างๆแล้วเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันอาจจะสร้างสคริปต์บทสนทนาแล้วให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำน้ำเสียงต่างๆพยายามให้มีหลากหลายนะคะ ในกลุ่มของตนเองลองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อยู่ไหนนะ เอ๊ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ